สวัสดีครับ เคยได้ยินคำว่า Dark Fiber กันไหมครับ ชื่อมันฟังดูเหมือนเอ่ออะไรสักอย่างในหนังสายลับเลยเนาะ แต่เชื่อไหมครับว่า นี่คือเส้นเลือดใหญ่ที่ซ่อนอยู่ของอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเลยนะ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้โครงสร้างพื้นฐานที่มันซ่อนอยู่ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มันมีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่าสายที่เราเห็นเห็นกันหรือเปล่า เอาล่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ส่วนแรกเรามาไขปริศนากันก่อนเลยว่า ไอ้เจ้า Dark Fiber ที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ Dark Fiber เนี่ยมันก็คือสายไฟเบอร์ออปติก หรือสายใยแก้วนำแสงนี่แหละ ที่เขาติดตั้งเอาไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อะไรเลย คือมันยังไม่มีสัญญาณแสงวิ่งผ่านนะครับ เขาเลยเรียกกันว่า unlit หรือยังไม่ถูกจุดไฟนั่นเอง เป็นเหมือนสายเปล่าๆ ที่นอนรอวันใช้งานอยู่ใต้ดิน แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะ ว่าชื่อมันไม่ได้น่ากลัวอะไรทั้งนั้น ที่เรียกว่า Dark หรือมืดเนี่ย ก็แค่เพราะว่ามันยังไม่มีแสงของข้อมูลวิ่งผ่านเท่านั้นเองครับ ขอย้ำมาเลยนะว่ายังไม่มี เอแล้วคำถามคือ ไอ้สายที่ยังไม่ได้ใช้พวกนี้มันมาจากไหนกันล่ะ เราลองมาย้อนดูเรื่องราวต้นกำเนิดของมันกันดีกว่าครับ คือจะว่าไปแล้วเนี่ย มันเกิดจากการลงทุนที่ดูเหมือนจะเกินความจำเป็นไปหน่อย แต่เป็นการเผื่ออนาคตที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ ประเด็นสำคัญที่สุดเลยเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ รู้ไหมครับว่าค่าใช้จ่ายที่แพงที่สุดของการวางสายไฟเบอร์เนี่ย มันไม่ใช่ค่าสายเคเบิลเลยนะ แต่กลับเป็นค่าขุดเจาะ ค่าแรงงาน แล้วก็พวกค่าขออนุญาตต่างๆ นี่แหละครับ คือตัวแพงเลย พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ หลักการของพวกบริษัทโทรคมนาคมเลยฉลาดมากครับ เขาคิดแบบนี้ ไหนๆจะขุดแล้วก็ขุดทีเดียวให้มันจบๆไปเลย แล้วก็ติดตั้งสายเคเบิลเป็นมัดใหญ่ๆ ยัดลงไปทีเดียวเลยครับ สมมติว่าลงไป หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เส้น แต่ใช้งานจริงๆน่ะอาจจะแค่ สิบสอง เส้นเท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือล่ะ ก็ปล่อยให้มันมืดอยู่อย่างนั้นละครับ รอใช้งานในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่ามันคุ้มกว่าการที่จะต้องกลับมาขุดใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเยอะเลย เอาละครับ พอเข้าใจที่มาที่ไปแล้ว ทีนี้เรามาเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันแบบชัดๆ ไปเลยดีกว่า ระหว่าง Dark Fiber กับไฟเบอร์ธรรมดา หรือที่เรียกว่า Light Fiber ที่เราเราท่านๆใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งมันคือการใช้งานโครงข่ายอินเทอร์เน็ต สอง รูปแบบที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ ข้อแรกเลยที่ต่างกันแบบฟ้ากับเหวก็คือ ใครเป็นคนคุม ถ้าเป็นไฟเบอร์ปกติที่เราใช้กันตามบ้านเนี่ยนะ ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี จะเป็นคนจัดการให้เราหมดทุกอย่างเลย แต่พอเป็น Dark Fiber ปุ๊บ คนที่เช่าเนี่ยแหละครับ จะเป็นคนคุมเองทั้งหมด ย้ำว่าทั้งหมดจริงๆ ตั้งแต่อุปกรณ์ยันแบนด์วิดท์เลย แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความยืดหยุ่นกับความเป็นส่วนตัวล่ะ ไฟเบอร์ปกติน่ะ มันก็จะถูกจำกัดด้วยแพ็กเกจที่เราซื้อใช้ใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องแชร์ท่อแชร์ bandwidth กับคนอื่นๆ ในพื้นที่เดียวกันด้วย แต่ Dark Fiber น่ะล่ะครับ โอ้โห มันคือศักยภาพที่แทบจะไร้ขีดจำกัดเลยนะ แล้วก็เป็นสายส่วนตัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องไปแชร์กับใครทั้งนั้น เรื่องค่าใช้จ่ายก็แน่นอนว่าต่างกันครับสำหรับไฟเบอร์ปกติเราก็จะจ่ายเป็นค่าบริการรายเดือนใช่ไหมครับ ตามความเร็วที่เราเลือกใช้ แต่ถ้าเป็น Dark Fiber เนี่ย มันคือการจ่ายค่าเช่า ค่าเช่าตัวสายไฟเบอร์เปล่าๆ ที่ยังไม่มีสัญญาณอะไรวิ่งอยู่เลย พอเห็นความแตกต่างขนาดนี้แล้ว ก็น่าจะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า แล้วใครกันล่ะที่ต้องการการควบคุมที่มันสุดยอดขนาดนี้ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ผู้ใช้งานระดับ elite พวกนี้เขาเป็นใครกันบ้าง กลุ่มผู้ใช้งานหลักๆ เลยนะ ก็อย่างเช่นพวก Data Center หรือศูนย์ข้อมูลขนาดใหญ่ ที่ต้องการการเชื่อมต่อที่เร็วสุดๆ แล้วก็delay ต่ำสุดๆ เท่าที่จะเป็นไปได้ หรือจะเป็นสถาบันการเงินต่างๆ ที่แน่นอนว่าเรื่องความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง หน่วยงานภาครัฐกับมหาวิทยาลัยเองก็ใช้ครับสำหรับพวกเครือข่ายงานวิจัยขนาดใหญ่มากๆ หรือแม้กระทั่ง ไอ เอส พี รายเล็กๆ ก็ยังเช่า Dark Fiber เลยนะ เพื่อที่จะขยายโครงข่ายของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปลงทุนขุดถนนเองให้วุ่นวาย แน่นอนครับ พลังที่ยิ่งใหญ่ก็ย่อมมาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเสมอ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ข้อดีข้อเสียของมันคืออะไร แล้วทำไมมันถึงได้ไม่เหมาะกับทุกคน มาดูข้อดีกันก่อน ข้อดีที่มันเด่นมากๆเลยนะ คือเรื่องการขยายระบบหรือ scalability สมมุติอยากจะเพิ่มความเร็วหรอ ง่ายมากครับ แค่เปลี่ยนอุปกรณ์ปลายทาง ไม่ต้องไปขออนุญาตใครเลย แล้วค่า latency หรือค่าความหน่วงเนี่ย ก็ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้ว เพราะข้อมูลมันวิ่งตรงจากจุด A ไปจุด B แบบไม่มีแวะเลย และที่สำคัญสุดๆ เรื่องความปลอดภัย อันนี้คือที่สุดแล้วครับ เพราะเราควบคุมทุกอย่างได้เองในระดับกายภาพเลย แต่ข้อเสียก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยคือค่าใช้จ่าย มันสูงมาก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  เพราะว่าอุปกรณ์รับส่งสัญญาณแสงระดับสูงๆเนี่ย ราคามันมหาศาลจริง ๆ ครับ ต่อมาก็เรื่องการบำรุงรักษา ถ้าสายขาดหรือมีปัญหาขึ้นมา ก็เป็นความรับผิดชอบของเราเองเลยนะที่ต้องประสานงานซ่อมแซม และสุดท้ายคือความซับซ้อนครับ คือมันต้องมีทีมงานที่เชี่ยวชาญด้านเทคนิคแบบลึกซึ้งจริง ๆ อยู่ในองค์กร ถึงจะจัดการมันได้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดที่สุดเลยนะ ผมว่าอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วค่ะ คืออย่างนี้ การใช้อินเทอร์เน็ตปกติ มันก็เหมือนกับการที่เราซื้อตั๋วรถเมล์แต่การเช่า Dark Fiber เนี่ย มันเหมือนกับการที่เราเช่าเลนทางด่วนส่วนตัวทั้งเลนเลยครับ ที่เราจะเอารถซุปเปอร์คาร์รุ่นไหนมาวิ่งก็ได้ จะวิ่งเร็วแค่ไหนก็ได้ มันคือเลนของเรา พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ก็น่าคิดตามเหมือนกันนะครับว่า ในยุคที่ความต้องการใช้ข้อมูลของเรา มันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดทุกวัน ใครกันนะ ที่จะเป็นรายต่อไป ที่จะมาขอเช่าเลนส่วนตัวบนสุดยอดทางด่วนข้อมูลเส้นนี้